สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Hard Topic นะคะ วันนี้วันอังคารที่ 16 สิงหาคม 2559 เมื่อสักครู่เมื่อวานนี้เราพูดคุยกันไปเรื่องของตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 2 นะคะ ที่ทางสภาพัฒน์ได้มีการประกาศตัวเลขออกมาก็ถือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดหมายเอาไว้นะคะ แต่สิ่งที่ยังเป็นห่วงกันก็คือการลงทุนของภาคเอกชนนะคะ แต่ถ้าเราเห็นว่าในครึ่งปีหลังที่เหลือเมื่อวานนี้เราคุยกับนักเศรษฐศาสตร์ก็ยังมองว่าน่าจะมีทั้งความเห็นที่เป็น V shape นะคะ การเติบโตของเศรษฐกิจแบบ V shape แต่ว่าบางท่านก็มองว่าน่าจะเป็น U shape นะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือการลงทุนภาครัฐนะคะ ที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องวันนี้เราจะคุยกันต่อนะคะ ว่าสัญญาณการลงทุนของเอกชนตอนนี้เริ่มเห็นหรือยังนะคะ ในเบรกแรกนี้เราจะไปดูสัญญาณกันนะคะ จากการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ เพราะตอนนี้มี fund flow ไหลเข้ามาเยอะทีเดียวค่ะ ต้องดูนะคะว่า supply side นั้นน่าจะรองรับสำหรับ demand ที่เข้ามาหรือเปล่านะคะ วันนี้ค่ะคนที่จะมาพูดคุยกับเรานะคะ เราเรียนเชิญมาร่วมพูดคุยกันคุณอนุวัฒน์ ร่วมสุขค่ะ กรรมการผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายตลาดทุนบริษัทหลักทรัพย์ ภัทร จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณอนุวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณนรัตน์
ปีนี้ถ้าเราจะดูจากบริษัทที่เข้ามาจดทะเบียนเนี่ยค่ะ MAI นี่เยอะนะคะ7บริษัท
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นตลาดหลักทรัพย์เนี่ย3บริษัท แล้วก็ถ้าเป็นกอง REIT เนี่ย2กอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าคิดเป็นมูลค่าอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ใช่ครับ
ประมาณสักเท่าไหร่คะที่เราดู
จริงๆถ้าดูต้นปี
ค่ะ
มาถึงกลางปีเนี่ยผมเข้าใจว่ารวมๆกันเนี่ยสักเกือบๆ20,000 ล้านบาทนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเป็นแสน
ค่ะ
นะครับสำหรับตลาดหุ้นแต่ว่าอย่าลืมว่าเราต้องดูทั้งสองอันด้วยถ้าเราดูตลาดตราสารหนี้เนี่ย year to date เนี่ยมันมีภาคเอกชนระดมทุนแล้วเนี่ยประมาณสักเกือบๆ 400,000 ล้านบาท
อ๋อก็คือออกผู้หุ้นกู้อะไรพวกนี้นะคะ
ออกหุ้นกู้ภาคเอกชนนะครับอันนี้คือไม่รวมพวก
ค่ะ
government bond ซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ถามว่าเหตุผลคืออะไรผมเชื่อว่าหลายอย่างตัวอย่างเช่น
ค่ะ
1 บริษัทส่วนใหญ่เนี่ยยังมีความแข็งแกร่งใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีความรีบร้อนในการระดมทุน แล้วก็ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาจะเห็นว่ามีสถานการณ์ที่มันมีความผันผวนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คิดว่าจะเกิดอย่าง Brexit เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันเลยเป็นเหตุที่ผมเข้าใจว่าเป็นสถานการณ์ทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่มูลค่าการระดมทุนเนี่ยมีค่อนข้างน้อย ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยดูเหมือนสถานการณ์จะดีขึ้น เราเชื่อว่าปลายปีนี้น่าจะเริ่มมีบริษัทที่ระดมทุนจากตลาดหลักทรัพย์มากขึ้น เท่าที่เราเห็น flow นะครับก็อย่างน้อยเนี่ยก็มีสัก 10-15 บริษัทที่อยู่ใน pipeline
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีบริษัทที่มีขนาดใหญ่ๆซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นเรื่องของ power เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับ
จิ๊บมาทางภัทรนี่ปีนี้น่าจะมีสักกี่บริษัทฮะ
จริงๆเราให้คำปรึกษาลูกค้าอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยอาจ จะยังไม่มีหรือว่าอาจจะต้องรอระยะเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อือฮึ
แต่ว่าก็จะมีโครงการใหญ่
ค่ะ
ของภาครัฐที่ทางคุณธรรมรักษ์คงทราบอยู่แล้วเรื่อง Thailand Future Fund นะครับซึ่งพอดีเนี่ยเราได้มีโอกาส เป็นหนึ่งในที่ปรึกษาด้วยนะครับ
ค่ะเล่าให้ฟังนิดได้ไหมคะ Thailand Future Fund นี่คืออะไรคะ
ครับจริงๆก็จะเหมือนกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนะครับก็คือว่ามีการระดมทุนจากประชาชนแล้วก็ไปซื้อทรัพย์สินที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานเข้ามา
ทางด่วน
โครงสร้างพื้นฐานถนน
หนทาง
ทางด่วน สนามบินนะครับท่าเรือพวกนี้ก็ถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานหมดนะครับทีนี้ก็อยู่ที่ภาครัฐว่าจะเลือกโครงการไหนที่มีความพร้อมเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็วิธีที่เลือกเข้ามาเนี่ยจะเป็นทรัพย์สินเลยหรือว่าเป็นซื้อสิทธิ์ในการได้กระแสเงินสดในอนาคตเข้ามานะครับ
ค่ะ อ๋อทีนี้รายได้ที่เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในรูปของการจ่ายเงินปันผลออกไปเพราะมันเป็นกองทุน
ส่วนใหญ่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ก็ต้องซื้อโครงการที่มีรายได้แล้ว
ใช่ครับ
มีแบบว่าดำเนินการไปจนกระทั่งเก็บ
ถูกครับ
ค่าธรรมเนียมอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ถูกครับ ถูกครับ
มันตอบโจทย์ไหมคะสำหรับ ในแง่ของการระดมทุนแบบเนี้ยในภาวะที่ดอกเบี้ยต่ำแบบเนี้ย
จริงๆผมว่ามันเป็นหนึ่งในทางเลือก
อืม
ที่แทนที่วันนี้สิ่งที่เราแน่ใจก็คือว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะโตได้เนี่ยหลักสำคัญคือเรื่องการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับซึ่งปัญหาของภาครัฐอันที่หนึ่งก็คือว่าหนี้สาธารณะ
ค่ะ ค่ะ
การระดมทุนแบบนี้เนี่ยไม่เป็นหนี้สาธารณะ
อืม
เราระดมทุนจากประชาชนมา
ค่ะ
ได้เงินมาแล้วก็สามารถเอาเงินนั้นเนี่ยไปสร้างพวก Greenfield ต่อได้มันก็จะเป็นการขยายใช้เงินหมุนเงินนะครับ
อือฮึ ค่ะในรูปแบบนี้มันน่าจะเป็นสิทธิการเช่านะคะเพราะสินทรัพย์มันก็จะไม่ได้โอนมาอยู่แล้วใช่สินทรัพย์เป็นของภาครัฐนะคะ
ก็มีโอกาสเพราะว่าสินทรัพย์เป็นของภาครัฐใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เท่าที่เราเห็นตอนนี้ดอกเบี้ยค่อนข้างจะต่ำมากนะคะแล้วก็เหมือนเศรษฐกิจว่ากำลังจะดีขึ้น <laughs> เริ่มมีเอกชนเนี่ย จะระดมทุนมากขึ้นหรือยังคะมีถามไถ่มีรู้สึกว่าอยากจะเข้าตลาดหุ้นมากหรือว่าอยากจะออกในเชิงของหุ้นกู้บ้างยังคะ
ผมเชื่อว่ามีครับเอาหุ้นกู้ก่อนเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าครึ่งปีนี้ประมาณสักเกือบๆ
ค่ะ
400,000 ล้านนะครับ หลังจากนี้เนี่ยจนถึงปลายปีเนี่ยก็น่าจะอีกเป็นแสน
อืม
นะครับอันนั้นเรื่องของหุ้นกู้เรื่องของหุ้นทุน ก็อย่างที่ผมเรียนว่าจะมีบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทที่ขออนุญาตเอ่ยชื่อที่ประกาศไปแล้วนะครับอย่างเช่นบ้านปูพาวเวอร์
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมครับตัว บางจากพาวเวอร์ BCPG ใช่ไหมครับแล้วก็จะมี
ค่ะใช่ค่ะ
TPI Polene Power
อืม
นี่คือชื่อที่เขาได้ประกาศไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะมีบริษัทขนาดใหญ่ ระดมทุนอีกอย่างน้อยเนี่ย 3-4 บริษัท นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าสถานการณ์ตลาดไม่ได้แย่ไปกว่านี้
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็สถานการณ์การเมืองเนี่ยนิ่งๆขนาดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าปีหน้าเป็นปีที่น่าสนใจ
ค่ะ
ในเรื่องของการระดมทุน
ในมุมของคุณอนุวัฒน์เนี่ยคิดว่าดอกเบี้ยต่ำแบบนี้นะคะแต่ว่าจริงๆกำลังการผลิตมันก็ยังเหลือเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็กำลังการบริโภคก็ยังไม่ฟื้นเต็มที่ส่งออกก็ยังไม่ฟื้นเต็มที่ในภาวะแบบนี้เนี่ยเอกชนเนี่ยควรจะใช้เครื่องมือในการที่จะหาทุนเนี่ยสะสมเอาไว้หรือเปล่าแล้วก็ ถ้าสมมติจะใช้เครื่องมือเนี่ยควรจะเป็นเครื่องมืออะไรดีคะ
ผมว่าจริงๆก็หลายบริษัทคงดูอยู่นะครับอย่างที่ผมเรียนก็คือว่าการออกหุ้นเนี่ย
อืม
มันเป็นการออกที่มูลเขาเรียกว่าอะไรต้นทุนแพงที่สุดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีความสามารถในการกู้ได้
ค่ะ
ก็สามารถที่จะกู้ธนาคารได้นะครับ
อืม
หรือว่าบางคนที่ เนื่องจากภาวะดอกเบี้ยต่ำขนาดนี้เนี่ยแทนที่จะกู้ธนาคารก็ระดมทุนผ่านตลาดตราสารหนี้นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยต้นทุนต่ำกว่าการกู้เงินธนาคารด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคนที่ยังมีความสามารถอยู่เนี่ยก็น่าจะมาดูเรื่องของการตราสารหนี้ได้ในช่วงภาวะดอกเบี้ยต่ำๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นคนที่ดำเนินธุรกิจอยู่แล้วเอาพูดว่าเป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ฐานะของเขาโดยเฉพาะ DE ratio เนี่ยสัดส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ย
ไม่ค่อยเยอะ
ไม่เยอะเลย
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ใช่ครับ
ไม่สูงสภาพคล่องก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นโอกาสในการที่เขาจะระดมทุนเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนคะทั้งในรูปของตราสารหนี้หรือแม้กระทั่งเรื่องของการระดมทุนในรูปของหุ้น
ผมคิดว่าแล้วแต่นะครับอย่างตราสารหนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่าออกอยู่ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ รีไฟแนนซ์
มีทั้ง refinance ตัว
ค่ะ
เงินกู้เดิม refinance bond เดิม
อือฮึ
ที่หมดอายุใช่ไหมครับหรือว่า กู้เงินเป็นลงทุนเพิ่มเติม
ค่ะ
นะครับทีนี้คนที่จะออกตราสารทุนเนี่ยถามว่ามีโอกาสไหมก็อาจจะมีนะครับอย่างเช่น
อืม
บางบริษัทที่ต้องการใช้เงินทุนเยอะๆมีการทำ acquisition
ค่ะ
มีการซื้อกิจการทั้งในประเทศและต่างประเทศที่ต้องใช้เงินจำนวนมากก็อาจจะมีโอกาสในการเพิ่มทุนได้
อืม อือฮึที่ดูตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยจะต่ำไปอีกนานไหมคะ
เท่าที่ทางภัทรมองนะครับเราเชื่อว่า
ค่ะ
ภายในปีนี้คงจะไม่มีการขึ้นดอกเบี้ย
อา
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นภาวะที่ดอกเบี้ยต่ำแบบนี้
ค่ะ
ไปจนถึงปลายปีนี้
ไปปีนี้แต่ปีหน้ายังไม่รู้ว่าจะ
ปีหน้าก็ต้องดูกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะแต่ปีนี้แน่ๆคือเฟดไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ย
ใช่ครับ เราเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเราเชื่อว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะถ้าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้น่าจะเป็นโอกาสในการที่เงินจะไหลเข้ามาในแถบภูมิภาคเอเชียไหมคะ
ผมคิดว่าอันนั้นคือสาเหตุหลักที่เราเห็นว่า เมื่อกี้ที่คุณรัตน์บอกว่าเงินเนี่ยไหลเข้ามาเยอะนะครับ
ค่ะ
ดูได้เลยว่าทั้งตลาดตราสารหนี้
อืม
แล้วก็ตลาดทุนเนี่ยมีเงินเข้ามาเยอะมากนะครับปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกใน3ปีใน4ปี
อือฮึ
ที่ตลาดไทยเนี่ยมี net fund flow จากฝรั่งประมาณสักแสนกว่าล้านนะครับถ้าจำได้เนี่ยปีที่แล้วติดลบแสนกว่า
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ไปลบ
อืมถอยหลังกลับไปก็ติดลบติดลบติดลบ
30,000 ลบ 70,000 ติดลบตลอด3ปีจนกระทั่งปีนี้เป็นบวกปีแรกนะครับซึ่งเงินเข้ามาจริง
ใช่ค่ะ
นะครับเงินที่เราเข้ามาเนี่ยผมเข้าใจว่ามีคนพูดกันเยอะมันคือ hot money หรือเปล่า
อืม
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคำว่า hot money เนี่ยมัน คือถ้ามันหมายความเป็นเงินชั่วคราวเนี่ย ผมว่าก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองส่วนนะครับแต่ความแตกต่างที่เราเห็นชัดเนี่ยวันนี้ที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่
อืม
เข้ามาทั้งแผงคือเป็น
ค่ะ
asset allocation นะครับ
หมายถึงยังไงคะหมายถึงว่าเขาลงทุกสินทรัพย์
asset allocation คือตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเขามีเงินเนี่ยเขาก็จะ allocate เลยว่าลงในประเทศไทยเท่าไหร่
อืม
ลงในประเทศจีนเท่าไหร่ ลงในมาเลเซียเท่าไหร่ emerging market เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นสัดส่วนของเงิน สาเหตุเพราะว่า 1 liquidity มันเยอะมาก
อือฮึ
ในขณะที่ตลาด develop market ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ
ยุโรป
ยุโรป ญี่ปุ่น พวกนี้เนี่ยผลตอบแทนค่อนข้างน้อย
ค่ะ
นะครับเขาก็จะเอาสินทรัพย์พวกนี้มาลงในตลาดที่มีผลตอบแทนเยอะกว่า
อืม
เวลาที่ผมเรียนว่ามาทั้งแผงเป็น asset allocation เนี่ยก็หมายความว่าเขาจะซื้ออย่างเช่น
อือฮึ
ซื้อ index ซื้อ ETF ที่เป็น
อือฮึ
Set 50 ซื้อ ETF ที่เป็น
เขาเรียกว่ามันซื้อภาพรวมของตลาด
Set ซื้อภาพรวมของตลาด
ซึ่งสะท้อนไปถึงประเทศด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อือฮึ
แล้วก็จะมีบ้างที่
ค่ะ
เลือกหุ้นรายตัวนะครับ แต่ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัด เพราะเวลาที่เลือกหุ้นรายตัวในภาวะแบบนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็จะเลือกหุ้นที่ ถ้าไม่มีการเติบโตที่สูง ก็จะเป็นหุ้นที่มีความมั่นคง จ่ายเงินปันผลสูง
อืม ค่ะ
นะครับ
นั้นตอนนี้ต่างประเทศที่เข้ามาเนี่ยก็คือเราคิดว่ามันมาทั้งสองอย่าง Hot Money คือมาแบบร้อนๆเงินร้อนๆแล้วก็พร้อมจะออกได้แล้วก็อาจจะเป็นประเภท
อือฮึ
long term fund ก็คือมีลงทุนระยะยาวแต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือเขากระจายไปในหลายภูมิภาค
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ชัดเจนแตกต่างจากที่ผ่านมา
โดยเฉพาะผมคิดว่าโดยเฉพาะ emerging market ตลาดเกิดใหม่
ค่ะ อ๋อค่ะทำไมเขาถึงเลือกตลาดเกิดใหม่คะ
นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูตลาดหลักๆนะครับ วันนี้เนี่ยตลาดอเมริกาเนี่ยก็จะมีความเปราะบาง เราเห็นตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขการว่างงานเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
อืม
ก็ยังค่อนข้างมีความเปราะบางอยู่ ตลาดอังกฤษกับยุโรปเนี่ยก็ดูเหมือนจะค่อยๆฟื้นแต่ว่าก็ยังไม่เห็นผลกระทบชัดเจนจาก Brexit ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ตลาดจีน ก็ยังมีความกังวลเรื่องของการเติบโตที่ค่อนข้างจะช้าแล้วก็ถดถอย
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยปัญหาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เรื่องของหนี้เสียเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คนกังวลมากขึ้น
อือฮึไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ตลาดญี่ปุ่น
ค่ะ
เรามาดูว่าเขากำลังมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นผลดี แต่ว่าตอนนี้อาจจะเร็วเกินไปที่จะเห็น
อื
ก็ต้องจับตามองเพราะฉะนั้นเวลาที่ดูตลาดหลักๆเนี่ย
ม ค่ะ
ก็จะเห็นว่าตลาด emerging market ตลาดเกิดใหม่เนี่ยให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดี
อือฮึ
ผมยกตัวอย่างให้คุณนรัตน์คือตลาดไทย
ค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์นี่ฮะตั้งแต่ต้นปีถึงวันนี้เนี่ย ผลประกอบการไม่ใช่ผลประกอบการดัชนีเนี่ยขึ้นมา 5% มี dividend อีกประมาณสัก 3% กว่าๆนะครับ
อือฮึ
total return สัก 23-24% อันนี้คือผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งใน best performing market in the world นะครับ
ค่ะ เออเอ๊ะแล้วอย่างงี้เรารู้ได้ไหมคะว่าณเวลาไหนที่ต่างประเทศเขาบ๊ายบายไปแล้วผลตอบแทนโอเคแล้ว
ผมว่าต้องกลับมาดูหลายเรื่องนะครับเรื่องแรกคือ
ได้ดีแล้ว อา
1 แน่นอนเรื่อง valuation 2 เรื่องภาวะเศรษฐกิจ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เอาเรื่อง valuation ก่อน วันนี้เนี่ยที่ index ปัจจุบันนี้เนี่ยตลาดไทยเทรดอยู่ที่
1,550กว่าๆ
ใช่
แพงหรือยัง
multiple ที่เป็น PE เนี่ยประมาณสัก 16 เท่า
ค่ะ
ในขณะที่ตลาดเอเชียโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก 13 เท่าครึ่ง
อืม
นะครับ ถามว่าแพงไหม ก็ดูเหมือนจะแพงแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เราต้องกลับมาดูก็คือว่าการเติบโตของกำไรของบริษัทจดทะเบียน
อือฮึ ค่ะ
ปี 2016 2015 เนี่ย 15 มา 16 เนี่ย บริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยกำไรโต 35%
อือฮึอันนี้โดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ยทั้งหมดนะครับ ในขณะที่โดยเฉลี่ยเหมือนกันเอเชียแปซิฟิกเนี่ย
อือฮึ
กำไรโตแค่ 7%
โอ้ของเรากี่เท่าตัวน่ะ 3-4 เท่าตัว
เห็นไหมเพ ราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าต่อให้หุ้นดูเหมือนแพง แต่ว่านักลงทุนเนี่ยเขาก็จะดูเรื่องของการทำกำไรด้วย
ค่ะ
ถ้าเรายังทำกำไรได้อยู่ในอัตรานี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ได้แพงเท่าไหร่นักก็ยังดูลงทุนได้
อ้าวอย่างงี้ไตรมาส 2ที่ออกมาถ้ากำไรดีไตรมาส3กำไรดีไตรมาส4กำไรดีมันจะล้อไปกับเศรษฐกิจไหมคะคุณอนุวัฒน์เมื่อวานนี้สภาพัฒน์บอกว่าไตรมาส2นี่เราโตถึง3.5ดีกว่าที่คาดการณ์กันอีก
ใช่ครับ ก็เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราดูการคาดการณ์ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ปีหน้า ปีนี้ถึงปีหน้าเนี่ยดูเหมือนกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะลดลง
จากอะไรคะ
คือ year on year คือ 15 16เนี่ยเราโต 35
อือฮึ ใช่
แต่ 16 17เนี่ยดูเหมือนจะลดลง อาจจะไม่ได้โต 35 เท่าไหร่นัก
ค่ะยังโตอยู่แต่ว่าชะลอลง
เพราะฉะนั้น ยังโตอยู่แต่ว่าโตในอัตราที่ลดลงเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องจับตาดูเหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ
ค่ะ
เรื่องของการ เติบโตของ GDP ของประเทศว่าหลักๆจะมาจากอะไรบ้าง ซึ่งเมื่อกี้ที่นรัตน์เรียนไปแล้วว่าอันหนึ่งก็คือเรื่องการลงทุน
อืม ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อือฮึ
นะครับ สุดท้ายผมว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ของไทยก็คือเรื่องของการเมือง
ค่ะ
สถานการณ์ทางการเมืองว่าคนจะคิดว่าเป็นยังไง
ตอนนี้ถือว่ามีเสถียรภาพแล้ว
นะครับ ถือว่าก็ดีขึ้นแล้ว
หรือเปล่าคะ
เพราะว่าหลังจากประชามติผ่านไปนะครับ
ค่ะ อา
แต่ผมคิดว่าก็จะเป็นประเด็นที่คนจะต้องจับตามองอยู่ดี
ค่ะเพราะ step ต่อไปก็คือเลือกตั้งแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเตรียมการสำหรับเลือกตั้ง
ใช่ครับ
ถ้าดูจาก demand นะคะก็คือความต้องการการลงทุนตอนเนี้ยเข้าใจว่าคือถ้าเราเติบโตดีเนี่ยเงินก็อาจจะไหลเข้ามาอีกเพราะว่ามันคือการซื้ออนาคตที่ดีแต่ทีนี้ทางด้านของ
ครับ
supply ก็คือตัวที่เมื่อสักครู่ที่เราเปิดประเด็นกันไปนะคะว่าเอ๊ะมีหุ้นจดทะเบียนเนี่ยพอหรือเปล่าเท่าที่คุณอนุวัฒน์ดูแล้วเนี่ยความสมดุลมันมีมากน้อยแค่ไหนคะเรายังมีพอเหลือให้ต่างประเทศเขาซื้ออีกไหมคะ
อือฮึ อืม ผมเชื่อว่ายังมีหุ้นขนาดใหญ่
อืม
ที่อยู่ใน pipeline ที่อยากจะเข้าจดทะเบียนเนี่ยอีกหลายตัว
ค่ะ
นะครับ อันนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูปีหน้าก็น่าจะมีชื่อที่น่าสนใจหลายตัวนะครับ
อืม แต่ถ้าณปัจจุบันเนี่ยค่ะเท่าที่ดู เม็ดเงินต่างชาติถ้าเขาไม่ได้ซื้อ Index เพราะอันนั้นสภาพคล่องมากสุดแล้วมันก็ใช้เงินซื้อได้เยอะด้วยแต่ถ้าเป็นหุ้นรายตัวเนี่ยเรามีเพียงพอให้เขาไหมคะ
อือฮึ ก็จริงๆก็ยังมีนะครับแต่ว่าในสภาวะการแบบนี้ต้องอย่าลืมว่าเวลาที่กองทุนต่างประเทศขนาดใหญ่
อืม ค่ะ
เวลาเขาลงทุนในภาวะการที่มีความผันผวนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกลงในหุ้นที่ขนาดใหญ่มี liquidity เยอะ
อื ม
สาเหตุก็เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดเนี่ยเขาต้องสามารถที่จะขายออกได้เร็ว
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดซื้อหุ้นขนาดเล็ก liquidity น้อยอย่างเช่นถ้าซื้อหุ้นที่ตัวอย่างนะครับเทรดวันละ100ล้าน200ล้านเนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นสมมติ index ลง 5% 10%เนี่ย
ขายได้ไม่หมด
ขายไม่ได้ก็จะมีผลกระทบกับ
อืม
performance ของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
fund flow ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยถ้าเป็นรายตัวส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยก็มักจะเป็นเช่นธนาคาร
อืม
หุ้นสื่อสารนะครับหรือว่าหุ้นที่มีผลกับเรื่องของการท่องเที่ยว
อือฮึ
consumption เช่นตัวอย่างเช่นเราก็จะเห็นมี
อืม
flow เข้ามาในตัว AOT
ค่ะ
นะครับ
ถ้าเราดูการระดมทุนใหม่ๆนะคะ
ครับ
จะเป็นรายเดิมๆที่มีการ spin off เอาลูกๆเข้าอย่างที่เมื่อสักครู่คุณอนุวัฒน์บอกไปนะคะบางจากก็จะมีมาเหมือนกันนะคะหรือว่าจะเป็นเราคาดหวังได้ว่าจะมีธุรกิจขนาดใหญ่ๆ เป็นธุรกิจใหม่เลยยังไม่เคยจดทะเบียนในนี้มีเข้ามา
ผมว่ามีทั้งสองแบบนะครับแล้วก็ถามว่ามีบริษัทใหม่หน้าใหม่ที่เรายังไม่เห็นแล้วชื่อ
เพราะเราอยากได้บริษัทขนาดใหญ่ๆเข้ามาจดทะเบียน
มีคุณภาพชื่อ่งามๆเนี่ยมีแน่ๆ
ใช ค่ะ
ครับ
มีนี่คือจะไปตอบโจทย์ปีหน้าเลย
มีอยู่ใน pipeline ใช่ครับ
อะไรคือเหตุผลที่คิดว่าบริษัทเหล่านี้น่าจะมาใช้ตลาดทุนคะ
ผมคิดว่าหลายอย่างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยแน่นอนจะระดมทุนคือมีความต้องการใช้เงินทุนนะครับ2ขยายกิจการการที่อยู่ในตลาดทุนเนี่ยก็เป็นการสร้าง
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าสร้างความเป็นสถาบันนะครับสามารถที่จะ ได้ผู้บริหารที่มีความสามารถเข้ามาช่วยในการดำเนินงานได้นะครับ
อืม ค่ะ
เปลี่ยนแปลงจากธุรกิจครอบครัวให้มันมีความเป็นสถาบันมากขึ้นแล้วก็สืบต่อ ทอดไปได้ในระยะยาวนะครับ
อืม
หรือว่าบางบริษัทที่เติบโตมากขึ้นแล้วเนี่ยก็ต้องการที่จะโตต่อ นะครับเช่นไป
อือฮึ
acquire บริษัทอื่นทั้งในและก็ต่างประเทศการเป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็จะช่วยเรื่องนั้นนะครับช่วยเรื่อง
ค่ะ
corporate governance ของบริษัทด้วย
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลพวกนี้แหละครับที่ทำให้ทำไมเขาถึงได้อยากเข้ามาเป็นบริษัทจดทะเบียนและอีกอย่างนึงก็คือว่าการที่เข้ามาในตลาดทุนเนี่ย
อืม
ระดมทุนจากตลาดทุนเนี่ยมันมีตัวเลือกแทนที่จะต้องพึ่งจากการกู้แบงก์อย่างเดียว
ค่ะ อืม
แล้วต้นทุนปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นัก
ค่ะถ้าพูดถึงการระดมทุนในแต่ละปีอย่างเงี้ยค่ะสัดส่วนการเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าเป็นบริษัทใหม่ๆเนี่ยเพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นบริษัทขนาดใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาจดทะเบียนค่อนข้างนานแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นการระดมทุนการใช้เครื่องมืออะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ภายในบริษัทที่เข้ามาจดทะเบียนแล้วเนี่ยคุณอนุวัฒน์เห็นถึงการใช้เครื่องมือตรงเนี้ยมากขึ้นไหมคะหรือว่าเขามีเครื่องมือใหม่ๆในการใช้คะ
ครับ จริงๆ จริงๆตลาดหลักทรัพย์พยายามที่จะผลักดันเครื่องมือทางการเงินหลายๆอันนะครับผมคิดว่า
ค่ะ อืม
เทรนด์ที่เราเห็นเยอะ
ใช่ค่ะ
เช่นพวก REIT
ค่ะ
ใช่ไหมครับ Infrastructure Fund ในช่วง
ค่ะ
3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราดูมูลค่าการระดมทุนเนี่ยหลักๆจะเป็นพวกนี้ทั้งนั้น นะครับแล้วผมเชื่อว่าจริงๆแล้ว
อืม
REIT ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งสำหรับคนที่มี สินทรัพย์ที่มีลักษณะที่ตรง
ค่ะ
กับความต้องการนะครับก็สามารถที่จะ ระดมทุนโดยการตั้งกอง REIT ได้นะครับ
อืม
Infra Fund เนี่ยจริงๆก็ถ้าจะเห็นก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะไปหมดแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของ Thailand Future Fund ที่เป็นทรัพย์สินภาครัฐอันนั้นก็จะเป็นมูลค่าขนาดใหญ่
ค่ะ เท่าไหร่คะกี่แสนคะ
ตามที่ทางภาครัฐได้แจ้งเอาไว้นะครับก็คือว่าความตั้งใจก็อยากจะระดมทุนประมาณสักแสนล้าน
ค่ะแสนล้านนี่เข้าใจว่าตอนนี้ภัทรเป็นที่ปรึกษาด้วย
เราเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาครับ
หนึ่งในที่ปรึกษาเข้าจดทะเบียนในตลาดด้วยป่ะคะ
ครับ ต้องจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ใช่ครับ
ค่ะคือขายหน่วยลงทุนเหมือนกอง REIT ทั่วๆไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็จะเหมือนจริงๆก็จะเหมือนกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเหมือน BTS GIF ใช่ไหมครับเหมือน
อ๋อ ค่ะ
DIF Digital Infrastructure Fund พวกนี้ครับ
ค่ะแล้วก็เข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์คือทุกคนก็สามารถที่จะมีตลาดรองในการเปลี่ยนได้การจ่ายปันผลก็เหมือนกับกอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
REIT เลยป่ะคะมีจ่าย
ก็เหมือนกับกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเลยครับ
ค่ะคุณอนุวัฒน์อยากจะบอกอะไรกับนักลงทุนไหมคะในภาวะที่ตลาดหุ้นเป็นแบบนี้นะคะเป็นหนึ่งในผู้ที่เห็นทั้ง demand ทั้ง supply ที่อยู่ในตลาดนะคะเพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งไหมคะนะที่จะ control ในเรื่องของการเคลื่อนไหวของดัชนีค่ะว่าการลงทุนช่วงนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่มันต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆผมอาจจะไม่ใช่นักวิเคราะห์หรือคนที่แนะนำเรื่องการลงทุนนะครับแต่ว่า
แต่เป็นคนที่เห็น flow ตรงนี้ความสมดุลตรงนี้ค่ะ demand supply
<laughs> แต่ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ ถ้าจะลงทุน
ค่ะ
อาจจะต้องศึกษาข้อมูลนิดนึงนะครับเพราะว่า แต่ละบริษัทเนี่ยปัจจัยแวดล้อมก็ไม่เหมือนกันบางครั้งเราดูแค่เฉพาะความสามารถในการทำกำไรปีต่อปีอาจจะไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องดูในระยะยาวดูโครงสร้างบริษัท โครงสร้างผู้ถือหุ้นใช่ไหมครับเรื่องของการเปิดเผยข้อมูล
อืม อือฮึ
แล้วก็จริงๆถ้าผมแนะนำว่าถ้าไม่มีเวลา
ค่ะ
ในการตามเรื่องพวกนี้จริงๆเนี่ยน่าจะลงทุนผ่านกองทุนรวมน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าเพราะว่าเขามีผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ที่คอยนั่งดูเรื่องพวกนี้แทนเราได้
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นสิ่งที่อยากจะบอกนะคะว่าตอนนี้ด้านของ Demand Side Supply Side ถ้าฟังจากคุณอนุวัฒน์เล่าให้เราฟังก็ยังมีความสมดุลกันอยู่แต่สิ่งที่จะขับเคลื่อนทำให้ Market Cap ของตลาดนั้นเติบโตในวันข้างหน้าก็คงจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่ๆที่เข้ามาระดมทุนนะคะและสิ่งที่สำคัญก็คือรอคอยแล้วกันนะคะสำหรับ Thailand Future Fund ค่ะน่าจะได้ปีนี้ไหมคะจดทะเบียน
ความตั้งใจของภาครัฐอยากจะให้เป็นปีนี้นะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมรอแล้วกันนะคะสำหรับ Thailand Future Fund จะเป็นอีกกองทุนหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็สร้างการเติบโตให้กับตลาดหลักทรัพย์พอสมควรทีเดียวนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับคุณอนุวัฒน์นะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเราจับสัญญาณนะคะสำหรับเอกชนที่มาระดมทุนผ่านในตลาดแรกแล้วก็ตลาดรองก็คือตลาดทุนเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะลองดูว่าเอกชนที่เขาเป็นการลงทุนแบบทางตรงนะคะและโดยเฉพาะจากต่างประเทศด้วยที่เข้ามาดีขึ้นแล้วหรือยังนะคะสัญญาณเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้เราพักกันก่อนค่ะ